ต้นนี้นะครับ เผลอแป๊บเดียวนะ สุกคาต้นเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดต้นออก ตัดต้นลงเลยนะ ก็ส่วนส่วนที่เสียไปแล้วคือก็ยังดีนะครับ ให้นก เป็นทานให้นกกินนะครับ รอยนกกิน อ่า กล้วยน้ำว้านะ พันธุ์เดิมๆมาแหละ พันธุ์ original นะ พ่อผมปลูกไว้ ก็เอามาดูแลให้ คอยตัดแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยเหลืองๆผมก็จะดึงดึงลงแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เนี่ยอย่างเงี้ย ต้นไหนที่ อันนี้ก็เป็นต้นเก่า ก็กำลังตัดนะครับ ต้นที่ล้มลงเพราะเครือกล้วยสุกเหมือนกัน ก็ตัดออกนะครับ ค่อยๆตัด ก็จะมีน้ำไหลออกมา ผมถ่ายไม่ทันนะ ที่เขาเอาช้อน เอาปลายช้อนเสียบเข้าไปอ่ะ ปลายช้อนโต๊ะอ่ะ แล้วมันจะมีน้ำ น้ำของต้นกล้วยออกมา ใช้เป็นยา แล้วก็เกี่ยวกับรดต้นไม้ได้ด้วย เอาไปผสมน้ำรดต้นไม้ได้ แล้วต้นนี้นะ ที่จะเอาจะเอาเครือที่เหลือเขานะ เห็นไหม ก็ต้องเอาเท่าที่ได้เนาะ มันล้มอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมสุกแล้ว ตอนนี้ก็จะทำการย่อยนะครับ แต่ละส่วนนี่ ตัดใบเรียงกันไว้แล้วเตรียมย่อยหมดเลย นะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาเขาเหี่ยวย่อยสลายตรงเนี้ย มันจะย่อยช้าย่อยยากด้วยครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเราเคี้ยวข้าวเนาะ เคี้ยวแล้วข้าวละเอียดละเอียดกลืนลงไปในท้อง มันก็ทำให้ย่อยง่าย หรือผักปั่นปั่นมาแล้วแล้วเรากินอ่ะ ก็จะได้พลังงานที่รวดเร็ว ปั่นละเอียดมาแล้วเราซดผักปั่นเข้าไปไม่ว่าจะเอาผักอะไรมารวมกันนะครับ เหมือนกัน อันนี้เวลาเราย่อยเป็นชิ้นเล็กๆก็ เรากำหนดได้ด้วยว่าเราจะไปใส่โคนต้นไม้ต้นไหน เขาจะได้ได้ปุ๋ยได้ไว ย่อยไวนะครับ เพราะผมจะตัดตัดตัดเป็นชิ้นพอประมาณนะครับ ถ้าทำบ้าน ผมจะทำบ้านอยู่ที่สวนนี่แหละ ต่อไปมันจะสะดวก เวลาเราจะใช้ใบตองใช้อะไรมันก็ ง่ายด้วย อันนี้ถ้าเราต้องขนมันก็ต้องเอาไปบ้านนู้นก็ มันจะยากลำบาก ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ต้อง ไม่ได้ใช้งานใบตอง ใบตองสวยๆก็มีหลายอันนะเห็นไหม เอาไว้ห่อปลาย่างห่ออะไรได้ เอาไว้รองชามรองอะไรได้นะครับ เพิ่มความหอม เพิ่มความ smooth เนี่ย ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะ อันนี้เดี๋ยวไปตัดเป็นท่อนก่อน เดี๋ยวไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆใต้โคนต้นไม้ที่เราจะใส่ แล้วก็จะช่วยให้ อุ้มน้ำด้วยนะ ช่วยให้ดินตรงนั้น มีความชุ่มชื้นตลอดเวลา เนี่ยเป็นชิ้นเล็ก เป็นท่อนๆอย่างนี้เนาะ โอเค คัดแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ สามหวี ก็ จะแบ่งเป็นไหว้พระต้องเอาหวีสวยๆหน่อย เดี๋ยวให้แม่เขาไปเลือกนะครับว่า หวีไหนไหว้พระได้ ไหว้พระที่วัดครับ ที่ว่าสมบูรณ์ต้องหาที่มันดีๆหน่อย ส่วนที่เรากินก็คงจะเป็นตรงตรงนี้ตรงนี้นะครับ นะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสสอนไว้ว่า ผู้ที่ให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศนะครับ แล้วก็ ไหว้พระทีนึงก็ต้องหาที่ว่า โอเคหน่อยนะครับ ที่งามที่สุดนั่นแหละ จะดีที่สุด การทำบุญไม่ได้ทำเพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำเพื่อหวัง หวังไป สวรรค์ ไปเป็นพรหม ไม่ได้หวังไปเป็นเทวดาหรือพรหมนะครับ การทำบุญที่แท้จริงนั่น คือการทำเพื่อละกิเลส เป็นจาคะ จาคานุสตินั่นเอง จาคะคือการเสียสละทรัพย์สิน เสียสละ การแบ่งปันอย่างเงี้ยครับก็จาคะเพื่อที่จะละตนี เป็นกุศโลบายของพระพุทธเจ้า ละ ละความตนีละ เป็น เป็น มันคือกิเลสอย่างหนึ่ง การ ความ ความตระหนี่เนี่ย ความ ความหวงแหน ที่มากเกินไปเนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็น ตนีอย่างหนึ่ง ดังนั้นการที่การให้นี่คือการละ ไม่ว่าจะถวายพระหรือให้เพื่อนบ้านหรือว่านี่ ให้นกให้อันนี้ผมจะเอาไปให้พวก นกพวกสัตว์แถวนี้แหละ เพราะถ้าถ้าอยู่ตรงพื้นดินน่ะ นกไม่กล้าลงมานะอย่างเงี้ย ตามตามพงหญ้า พุ่มไม้อย่างเงี้ย นก อันนี้มันเละผมเลยไม่เอา อย่างเงี้ยนกไม่กล้าลงมากิน ไม่มีรอยกันนกกินเลย แต่ถ้าอยู่สูงๆอยู่บนต้นเขาเนี่ย นกจะกิน หรือเราผมไปวางไม่ตามง่ามไม้ต่างๆ นกกินหรือไม่ก็กระรอกกระถิกเอาไป หายไปหมดเลย เนี่ย คัดมาแล้วเต็มถุงเลยนะ ตอนนี้มันจะหลุดหลุดจากจากขั้วแล้ว ดังนั้นเราได้ใช้ประโยชน์เขาอีกเนี่ย เต็มถุงนี้เลย เห็นไหม เนี่ยกล้วยทั้งนั้นกล้วยสุกแล้วนะ มีลูกนี้ดิบลูก เพราะงั้นสุกหมดเลย สุกที่พร้อมจะกินรับประทานแล้ว นี่ก็มีรอยนกกินไว้เนี่ย ตอนที่อยู่บนต้นเขานะ อืมนะครับ นี่นี่คือการให้ทานอีกอย่างหนึ่ง การให้ให้สัตว์ สัตว์เดรัจฉานต่างๆ ที่ร่วมโลกกับเราเนี่ยกินไม่ว่าจะ ในนี้ก็จะมีนกมีกระรอกกระถิกกันแหละ มีไส้เดือนกิ้งกือเนี่ยที่ที่อยู่ตรงพื้นผมก็เห็นไส้เดือน ไอ้ไม่ใช่ไส้เดือนไอ้เป็นกิ้งกือมาละ มาแถวเนี้ยขดกันเต็มไปหมด ผมเห็นหลายตัวละ เห็นหลายตัว ตอนที่ผมไปเก็บเอาเอาลูกดีๆหน่อยมา ก็เห็นมีกิ้งกือมันมันนอนขดอยู่ อืมเขาเขากินได้เขากินพวกนี้ อันนี้ผมก็จะไปไล่ให้ตาม ขอนไม้ต่างๆนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้กลับไปให้แม่ จุดนี้จุดหนึ่ง อันนี้มดกินละนะเราได้ทานนะ อนุโมทนาบุญร่วมกัน นี่คือทานเราต้องนึกถึงไว้ ก็เมื่อวานฟังธรรมะวานวันซืน ก็ในวิทยุก็เขาก็บอกว่าเขาก็เทศพวกธรรมะเนาะ นี่อีกจุดหนึ่ง ก็ไว้ตามจุดอย่างนี้แหละ เขาบอกว่า ให้ระลึกถึงจาคานุสติไว้ จดไว้ได้ยิ่งดี จดจดไว้อะว่า ว่าเราทำทานอะไรไว้บ้าง จดไว้เลย จดไว้ในในไดอารี่ของเราอะว่า เอ๊ะ วันนี้ไปวัดมาเอาคัดกล้วยสวยๆไป สามหวีเงี้ยแม่ผมเคยให้สองหวี เพราะเขามีมัคคทายกมีอะไรเนาะ เพราะจริงๆแล้วการให้ทานพระเนี่ยต้องให้เป็นสดใหม่ใช่ไหม แต่ทีนี้ยังไม่สุกเอาไปให้ได้มัคคทายกบอกเดี๋ยวรอสุกเดี๋ยวถวายพระให้อย่างเงี้ยเอออันนี้ส่งร่วมกันอย่างนั้น นี่ตรงนี้จุดหนึ่ง อันนี้ต้นส้มนะครับส้มซ่า นี่ก็ นี่สองสองลูก อ่ะนี่นะครับ มะม่วงเก่านะครับนี่มันยืนต้นตายนะเขายืนต้นตาย อีก ตรงนี้ อันนี้มะกรูดอีกต้นหนึ่งต้นใหม่หน่อย เอาไว้ตรงนี้ งามหนึ่ง ขอนไม้ตรงนี้นะครับ ขอนไม้ตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ก็ผมเคยให้นกมา มากิน ผมเอามาเรียงไว้นี่เลย ตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้างที่พ่อ สร้างไว้พ่อผม คุณพ่อจรัญนาคอินนะครับสร้างไว้นะครับ ผมก็เลยเอาตรงนี้เป็นที่ให้อาหารนกไปแล้วกัน ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะได้ทานด้วยกล้วยกับกล้วยจริงๆแล้วต้นต้นกล้วยกอนั้นก็พ่อเป็นคนปลูกนะครับ จริงๆก็พ่อกับแม่ก็คือคนคนเดียวกันแหละ ก็ได้อานิสงส์ร่วมกันนะครับก็ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ คุณแม่อนัญญานาคอินทร์ด้วยเถิดสาธุ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ คุณพ่อจรัญนาคอินทร์ด้วยเถิดสาธุ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ นายอำนวยบัวพิมพ์ด้วยเถิดสาธุ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ คุณพี่สิริพงษ์จันทวงศ์ด้วยเถิดสาธุ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ นายอานัทเกียรติศิลปินด้วยเถิดสาธุ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ นายกิตติ วิภาสผลินด้วยเถิดสาธุ นี่นะ รอบๆนะครับ ก็ผมเห็นแล้วมีหอยทากขึ้นมา นี่เราเวียนเทียนกันเลย นะ เวียนเทียน อีกรอบหนึ่ง อย่าลืมนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ คุณพี่วรรณกรนาคอินทร์เถิดสาธุขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ นายวิษณุนาคอินทร์ด้วยเถิดสาธุ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ คุณแม่อัมพรนาคอินทร์ด้วยเถิดสาธุ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ คุณพี่ทิพวรรณนาคอินทร์ด้วยเถิดสาธุ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลส่งผลบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ เทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ นะสรุปก็เวียนเทียนครบสามรอบนะเมื่อสักครู่เห็นไหม จะมีหอยทากขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวนะ ก็ตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนนก พอคนไม่อยู่เดี๋ยวนกเขาก็จะลงมา เขาลงมากินแน่นอนตรงพื้นนกไม่กล้าลงเพราะว่า สัตว์ที่เป็นศัตรูเขาเยอะนะครับเยอะมาก ไม่ว่าแต่ก็มีงู สัตว์ที่กินเขาแมวอย่างเงี้ยในนี้มีแมวมีงูเห็นอยู่ มี ตัวตะกรวดก็มีนะตัวเงินตัวทองยังมีอยู่นะ ตัวเงินตัวทองเคยเห็น เออมันมามันมาว่ายกินปลาในน้ำ ต้องทำรั้วถี่ๆดีๆอ่ะสัตว์พวกนี้จะได้ไม่แปลกปลอมเข้ามา โอเคครับ งั้นจากลากันไป เดี๋ยวไปดูอีกอีกช่วงหนึ่งนี่ตรงนี้ตรงนี้เลย อันนี้อันนี้เดี๋ยวถ่าย ในนี้ผมก็เว้นให้เขานะจอมปลวก ให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทาง เพราะเดี๋ยว เรื่องทำบ้านเนี่ยปลวกไม่ขึ้นแน่นอนผมมีสูตร เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเรื่องนั้นนะครับการสร้างบ้านที่ผมจะสร้างเอง ส่วนตรงนี้ก็เอาไปที่บ้านนะครับ เอาให้แม่ รวมๆแล้วก็หนึ่งสองสาม ตีไปสามหวี ปกติเนี่ยกล้วยงอมที่กินไม่ทันนะครับผมจะเอามาให้ตรงนี้แหละ ทุกรอบที่มาที่สวนก็เอามาไว้ตรงร่องเนี้ย บางทีมีสามสี่อันก็เรียงเรียงไว้เอาไว้ตรงง่ามนี้มั่งเงี้ยวันนี้ตรงนี้ อันหนึ่งนะเพราะว่าเอาไปให้ตรงอื่นหมดละ เอ่อ แล้วก็บางทีตอนก่อนกลับบ้านเนี่ยผมมาดูอ้าว มีรอย หายไปแล้วแป๊บเดียวผมเห็นกระรอกกระถิกอยู่แถวกอไผ่นะครับ เขาก็จะมาเอาตรงนี้เนี่ยเนี่ย อันนี้ก็รอย กระรอกกระถิกกิน เหมือนเขาลองอ่ะผมเพิ่งเอามาปลูกปีแรก เขาเพิ่งออกออกผลปีแรกเสาวรส เหมือนเขาลองแทะดูว่ามันเป็นไงอ่ะเออ มันยังไม่ถึงเวลาสุกอะไรเงี้ย นี่อันนี้อันนี้กินได้นะมะกรูด น้ำแทนเปรี้ยวความเปรี้ยวแทน มะนาวได้เลยเวลาแม่ผมเอาไปแกงส้มอ่ะ ผมเก็บไปให้แม่ ใส่แกงส้มก็สุดยอดเลยแทนมะนาว แทนได้ดีมากนะครับ นี่สับปะรด ลองเลย น่าจะ น่าจะสุกทันพอดี เก็บมะกรูดนะครับ ดับกลิ่นได้ประโยชน์เยอะเอาไปล้างจานได้ด้วย เอาน้ำมาบีบทำอาหารเสร็จแล้วก็เอาเปลือกก็ไปถูถูล้างชามได้ โอเคเนี่ย ทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับเนี่ย ปลูกไว้เขาให้ผลผลิตเรานะครับ นี่แหละครับที่ผมเคยบอกว่า ต้นไม้เขาไม่เคยโกหกเราอ่ะ เราดูแลเขาสุดท้ายแล้วเราแค่แบ่งที่ให้เขาอยู่พอเขาพอเขาได้ลงดินอย่างนี้แล้วน่ะ เขาเราไม่ต้องดูแลเขาแล้วนะ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรเลยเขาหากินเองได้ พอยากรากเขาอย่างลึกแล้วเนี่ยนะ ต้นมะกรูดนะ เขาหากินเองได้เลยอ่ะเราไม่ต้องดูแลเลยหลายๆต้น ต้นไม้ใหญ่หลายๆต้นนะ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะ มีปุ๋ยมีปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมีใบมงใบไม้อะไรผมก็เอามา เอามาใส่โคนต้นให้เขาเนี่ย แต่ต้นนี้ยังไม่ได้ดูแลหมายถึงต้นอื่นๆก่อน กอผมก็ไผ่ผมก็ทำนะ ก็มันดูแลไม่ให้รกสักหน่อยอะไรเงี้ย นะ มันก็ต้องไล่ทำเป็นช่วงๆเนาะ เออก็ มีหลายช่วงที่ทำแล้วนะครับแต่ต้นนี้มะกรูดยังต้นนี้ยังไม่ได้ทำเก่าแก่มากแล้วนะ ก็ให้ผลผลิตเราเยอะมากเลยเนี่ย แค่เราแบ่งที่แล้วไม่ตัดเขาอะแบ่งไว้ แบ่งไว้ให้เขาให้เขาอยู่อาศัยกับเรา เขาก็จะให้ ผลผลิตเราแบบยั่งยืนหลายปีอะ โอ้ยต้นนี้ตั้งแต่ย่าผมต้น ยังอยู่ ตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยยังอยู่เลยครับ ก็เป็น ยี่สิบสามสิบปีแล้วแหละ สี่สิบปีแล้ว อ่าสี่สิบปีอ่ะ สี่สิบกว่าปีแล้ว นะ ใส่ผักปั่นด้วยนะพ่อผม พ่อผมเอาเอาไปแม่บอกพ่อผมเอาไปใส่ผักปั่น มันได้ความเปรี้ยวของเขา เนี่ย ดีมากเลยนะเนี่ย ทรัพย์ในดินสินในน้ำ หรือไม่ก็เอาเม็ดเขาไปเพาะได้ พอบีบน้ำเสร็จใช่ไหมเอาเม็ดเอาเม็ดไปเพาะเลย เพื่อที่จะเอากินใบเขา เอาใบเขามาปรุงทำอาหารได้ผมปลูกลงกระถางอะได้ได้กินแล้ว ปลูกลงกระถาง ออกเป็นต้นแล้วออกหลายต้นแล้ว ก็ให้ตัดตัดแต่งให้เขาเป็นพุ่มอ่ะแล้วเขาจะแตกดี ซ่อนอยู่นะ นะ เพราะเราเราเป็นคนปลูกเราเป็นคนเสียสละที่ของเราเนาะ แล้วเราก็ดูแลเขาเราก็ต้องได้ใช้สอยใช้ประโยชน์ อย่างความยุติธรรมนะครับ วันหนึ่งเขาให้ผลเราแน่ แต่ถ้าเกิดเรา เราอยากได้ผลลัพธ์อย่างเงี้ย อยากได้ลูกมะกรูดกินอ่ะ แต่เรา เพิ่งเริ่มปลูก มันเพิ่งงอก คุณก็ต้องรอไปนะครับ จนกว่าจะ ถึงเวลามันก็จะได้ผลผลิตให้เราเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ ลูกเสาวรส ก็เป็นรอยรอยเขากินนะ นี่เป็นปุ๋ยไป อย่างเงี้ย ถ้าลูกไหนที่ว่า อันนี้ก็ได้เป็นปุ๋ยให้เขา ให้พื้นดินได้ มีไส้เดือนต่อไปไส้เดือนหรือตัวอะไรเนี่ยมันย่อยสลายเห็นไหม ดีกว่าจนจันไดก็บอกไว้ว่าถึงถึงเราไม่ได้กินนะ เนี่ยเขาก็มีเม็ดเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเม็ดไปเพาะอย่างเงี้ย หรือว่าเดี๋ยวเม็ดเขาก็ขึ้นตรงนี้ จนจันไดเคยบอกไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้ควบแน่นไว้ด้วย ถึงเรา กินไม่ทันหรือว่า ผลมันเยอะ แต่มัน มันหล่นลงดินน่ะ ก็ยังดีกว่า ยังดีกว่า ดีกว่าไม่มีอะไรในดินเลยนะ แบบถ้าเราไม่ปลูกอะไรมันก็ไม่มี ไม่มีอะไรหล่นหล่นลงดินเนาะ อันนี้หล่นลงดินเดี๋ยวเขาก็ จะเป็นกลับไปคืนสู่ ปุ๋ย คืนสู่สภาพไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใหม่ นะ ย้อน กระบวนการย้อนกลับแหละ